ก็เลยเริ่มสนใจเนาะจนมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยบอกว่าเฮ้ยกูจะไปสมัครเป็นสสกูแบบบ้าคือเราเป็นได้เหรอนึกออกไหมมึงมันเป็นอาชีพที่คือถ้าไม่มีตังค์ไม่มีนามสกุลพ่อแม่มึงไม่ได้เป็นแบบผู้ร่างมากดีหรือไม่เคยมีใครในครอบครัวเป็นนักการเมืองมาก่อนเฮ้ยมันเป็นได้เหรอมันบ้ามันไม่ได้
อ่าฮะ
คือเราถูกหล่อหลอมมาให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นนึกออกไหมคือรู้สึกแบบบ้ามันไม่ได้ทีนี้มันก็บอกเนี่ยเพื่อนก็แบบโอเคสมัครแล้วลองดูอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยถ้าอย่างนั้นทำไมกูไม่ลองบ้าง
คิดแบบนั้น อ่าฮะ อ๋อคือมีเพื่อนพี่ไปสมัครก่อน
ก็เลย ใช่ใช่อนาคตใหม่อะตอนนั้นเนาะมันโหมันแปลกอะเป็นใครก็ไม่รู้ไม่เคยแบบไม่เคยมีชีวิตอยู่ในสภามาก่อนเป็นคนธรรมดาที่แบบแอบเท้าความมหาลัยนิดนึงเพราะว่าตอนมหาลัยอะคือเราไม่ได้ตั้งใจเรียนเว้ยเพราะว่าคือหนึ่งก็คือว่าอะไม่มีตังค์เนาะ
ไม่ได้ชอบ เอาไม่ตังค์
ใช่ก็คือแบบมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องแบบพยายามหาอาชีพที่ทำไปด้วยจนประมาณปี2ปี3อ่ะก็เริ่มมาขายของออนไลน์ไปซื้อของเงี้ยแหละแบบซื้อมาแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยถ่ายให้มันน่ารักน่ารักแบบจัดของนู่นนี่นั่นจัดไฟแล้วก็ถ่ายเองในหออะไรเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเห็นเป็นตัวเงินอะไรเงี้ยดังนั้นก็มาโฟกัสกับการขายของดีกว่าเพราะว่าพูดตรงๆเนาะคนที่เกิดมาแบบ ในสังคมแบบเราอะพอวันหนึ่งอะถ้าเราจับเงินได้แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นฉันเอาเงินก่อนดีกว่าเพราะว่ามันคือความมั่งคั่งทางฐานะหรือว่ามันคือความมั่นคงในชีวิตที่เราสามารถจับต้องได้แล้วเราเฮ้ยมันคือจังหวะแล้วมันต้องกอบโกยอะไรเงี้ยกูไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวกูจะแบบมาเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์อะไรเงี้ย
น่าจะต้องได้ นะคะอะไร
คือเป็นชีวิตที่แบบมีความสุขมากนะคือมันหาเงินง่ายอ่ะ
ได้ง่าย
แบบวันๆก็คือมาเลือกของใช่ไหมเลือกของเสร็จปุ๊บถ่ายรูปทำคอนเทนต์ ยิงโฆษณาเลือกกลุ่มลูกค้าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็โอเคไปเที่ยวจนมันมาช่วงโควิดช่วงแรกอ่ะกิจการขายของออนไลน์อ่ะคือถ้าใครขายของออนไลน์อยู่จะรู้ว่าช่วงแรกที่โควิดยอดแม่งพุ่งแบบพุ่งแบบจนแบบงงอ่ะว่าแบบเชี่ยยอดแม่งมาจากไหนเพราะทุกคนแม่งอยู่บ้านเว้ยอยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ป่ะทุกคนก็จะช็อปออนไลน์ช็อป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 จนพอมันโควิดไปได้สักปีหนึ่งอ่ะขายของไม่ได้เลยเว้ยขายแบบขายไม่ได้เลยแล้วเราแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อคือทุกคนมันไม่มีเงินจะซื้ออะไรแล้วคือทุกคนจะต้องใช้เงินที่มีเนี่ยไปกับการเอาชีวิตรอดไปกับแมสกล่องละ700ไปกับวัคซีนที่ตอนนั้นนี่คือแบบโอ้คุณต้องแบบมีเพื่อนมีเส้นมีสายอะไรคุณถึงจะได้ฉีดไฟเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รัฐบาลมึงเอาวัคซีนอะไรให้กูฉีดก็ไม่รู้เอาวัคซีนอะไรให้บุคลากรทางการแพทย์ฉีดก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็เกิดเป็นม็อบเนาะช่วงนั้นแบบมีม็อบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปร่วมม็อบแล้วก็โดนคดี
อ่าฮะ เศรษฐกิจ ไม่มีเงิน รอด
เป็นประชาชนคนนึงเนี่ยไม่ต่างจากพวกเราที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแค่กูแรงอ่ะพูดเพื่ออะไรก็พูดเพื่ออนาคตของเราอ่ะทำไมกูต้องโดนคดีด้วยวะหลังจากนั้นก็เลยเหมือนกับมีหมออ๋องอ่ะที่ติดต่อมาว่าเราอ่ะโดนสื่อฟ้องเนาะแล้วในประเทศโลกที่มัน
โดนสื่อฟ้องหมายความว่าไงครับ
ใช่ โดนจริงๆน่าจะพูดได้เพราะว่าชนะคดีไปแล้วคือเราอ่ะไปพูดในม็อบว่า มันมีสื่อที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยเหมือนกับว่าเขาอ่ะแบบให้ข่าวที่มันทำให้คนอ่ะเกลียดชังกันแล้วเขาก็ฟ้องเราแต่ว่าตอนนี้ศาลยกฟ้องไปแล้วนะตอนนั้นเนี่ยคือมันไม่มีสื่อในประเทศที่เจริญแล้วที่ไหนที่มาฟ้องประชาชนเพราะว่าเวลาคุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอ่ะคุณยังวิพากษ์วิจารณ์แบบโอ้สุดลิ่มทิ่มประตูแต่ว่านี่คือประชาชนแค่
อ๋อผิดอ่าอ่า
feedback กลับไปถึงการทำงานของคุณอะไรแค่เนี้ยตอนนั้นหมออ๋องก็เลยมาถามว่าเฮ้ยอยากจะเอาเรื่องเนี้ยเข้าไปพิจารณาในกรรมาธิการไหมกูก็แบบกรรมาธิการคืออะไรวะ
อ่าฮะ
ก็คือเนี่ยมันเป็นการคุยกันในสภาเรื่องที่มันมีปัญหาเข้าสภาโอ้สภาเหรอคือคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยเอาเรื่องเข้าไปในสภาได้ด้วยเหรอชีวิตกูมันเกี่ยวข้องอะไรกับสภาด้วยเหรออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบเหมือนกับพอลองเข้าไปเอาเรื่องเข้าไปเนาะพี่อ๋องก็เลยบอกว่าเนี่ยเราเล่น Clubhouse ใช่ไหมลองมาดูเรื่องในสภาเรื่องในกรรมาธิการแล้วก็เอาไปเล่าให้คนฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยโอเคพอเริ่มรู้ว่าในสภามันทำอะไรแล้วมันจะแก้ไขปัญหาให้เราแต่ละคนยังไงได้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มสนใจเนาะจนมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยบอกว่าเฮ้ยกูจะไปสมัครเป็นสสกูแบบบ้าคือเราเป็นได้เหรอนึกออกไหมมึงมันเป็นอาชีพที่คือถ้าไม่มีตังค์ไม่มีนามสกุลพ่อแม่มึงไม่ได้เป็นแบบผู้ร่างมากดีหรือไม่เคยมีใครในครอบครัวเป็นนักการเมืองมาก่อนเฮ้ยมันเป็นได้เหรอมันบ้ามันไม่ได้
อ่าฮะ
คือเราถูกหล่อหลอมมาให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นนึกออกไหมคือรู้สึกแบบบ้ามันไม่ได้ทีนี้มันก็บอกเนี่ยเพื่อนก็แบบโอเคสมัครแล้วลองดูอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยถ้าอย่างนั้นทำไมกูไม่ลองบ้าง
คิดแบบนั้น อ่าฮะ อ๋อคือมีเพื่อนพี่ไปสมัครก่อน
ก็เลย ใช่ใช่อนาคตใหม่อะตอนนั้นเนาะมันโหมันแปลกอะเป็นใครก็ไม่รู้ไม่เคยแบบไม่เคยมีชีวิตอยู่ในสภามาก่อนเป็นคนธรรมดาที่แบบอย่างพี่เท้งพี่เติ้ลทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่พี่กายณัฐชาอะไรเงี้ยพูดไปทุกคนอาจจะไม่รู้จักเนาะคือเป็นคนที่แบบเฮ้ยคุณก็ไม่ได้มีครอบครัวหรือว่าอะไรอะไรที่มันเกี่ยวกับการเมืองอะไรเงี้ยมาก่อนแต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรานึกออกไหมจนมีเพื่อนเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะกล้าลองได้กล้าฝันได้คิดดูนะคนใน
ว่า
generation เราอะที่เติบโตมากับการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งอะ
อ่าฮะ
ใครมันจะคิดว่ามันอยากจะเป็นสสวะ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรนะคือมันเป็นอาชีพที่เป็นไม่ได้
อ่าฮะ
มันเหมือนมันมี qualify บางอย่างที่นึกออกไหมที่มีเงินไหม พ่อเป็นใครนามสกุลอะไรเคยมีคนในครอบครัวเป็นมาก่อนหรือเปล่ามีเครือข่ายเส้นสายหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือพอเราไม่มีตรงเนี้ยเราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเป็นได้สุดท้ายก็คือสมัครมาใช่ไหมแล้วมันก็ตลกมากเว้ยตอนนั้นอะคือเราเข้าใจว่าพรรคอะบอกเรานะว่าแบบมันเหลืออยู่เขตเดียวคือเขตบางบอนกูก็แบบเอาละส่งกูไปตายแล้ว <laughs> ทำไมต้องมาลงเขตนี้อ่ะแบบมันดูแบบเนาะทั้ง legacy ของคุณวันอยู่บำรุงเองอย่างเงี้ยที่เขาก็แบบเหมือนกับเขาก็จะมีกลุ่มใจถึงพึ่งได้ของเขามี FC มีคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเขาอยู่ระดับหนึ่งเนาะกับ legacy ของครอบครัวเขาอะเรารู้สึกว่าโหสู้ยังไงก็คงแบบไม่ได้อะอะไรเงี้ยซึ่งตอนเข้าไปแรกๆมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะหมายถึงว่าทุกคนก็แบบโหเอาเด็กกระโปโลที่ไหนมาลงเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่วันนึงแหละเราก็แบบเรียกว่าอะไรวะ enlighten ฮึบกับตัวเองขึ้นมาแบบว่าแม่งคือโอเคแหละเราแม่งอาจจะไม่มีโอกาสเราแม่งอาจจะเป็นแบบคนธรรมดาเราไม่มีเงินทองไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากูไม่อยากทำให้พรรคกูเสียชื่อว่าแบบส่งมาลงเขตนี้แล้วหงอส่งมาลงเขตนี้แล้วแบบปอดไม่กล้าไม่สู้อะไรเงี้ยกูแบบเอาวะคุยกับทีมงานก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดต่อให้แพ้ให้ทุกคนรู้สึกว่าต่อให้โหวต
อ่าฮะ เราทำเต็มที่แล้ว
ต่อให้เป็น voter ฝั่งนั้นด้วยนะแต่ต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนรู้สึกว่าไอ้นี่แม่งสู้คือเราต้องหาเสียงกันถึงขนาดนั้นเราต้องทำงานกันถึงขนาดนั้นทุกอย่างมันก็เลยออกมาเป็นแบบ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ยโอเคสุดท้ายแล้วแบบมันก็ออกดอกออกผลเนาะแต่จริงๆอ่ะเราคิดว่าเครดิตนะสัก 70% เลยอ่ะเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่าพรรคคนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะมันเหมือนคุณกันอย่างเงี้ยทำงานใช่ปะคุณกันคือคนที่ออกหน้าแต่คนที่ทำให้รายการนี้มันสำเร็จอ่ะมันคือตากล้องมันคือคนเช็คไฟมันคือเลขามันคือคนที่แบบดูแลพัดลมมันคือคนที่ช่วยเสกให้อันเนี้ยมันสมบูรณ์
อือฮึ อ่าฮะ
นึกออกไหมเราก็รู้สึกแบบสำหรับเรานะมันไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยชนะเลือกตั้งแล้วฉันแบบฉันแน่ฉันเจ๋งแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์บอกต่อคนอื่นๆหรือคนใน generation เราได้ว่าเฮ้ยคุณเป็นนักการเมืองได้แล้วถ้าคุณเห็นว่าสังคมนี้มันมีปัญหาแต่ถ้าคุณไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหานะไม่เป็นไรคุณก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขของคุณไปแล้วก็โอเค enjoy ไปอันเนี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคมันมีอะไรตังหงิดตังหงิดที่เราน่าจะ fix มันให้มันดีขึ้นได้นะมันไม่ดีกับแค่เรามันดีกับเพื่อนเราเพื่อนเราบางคนในอดีตที่ต้องหลุดจากระบบการศึกษาไปแล้วทุกวันนี้แม่งติดยาหรือไม่รู้ว่าแม่งเสียชีวิตไปแล้วด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าวันนั้นอะการศึกษาให้มันได้มากกว่านี้มันอาจจะยังอยู่ลูกเราที่จะเกิดมาโอ้โหเราจะส่งต่อสังคมแบบไหนให้เขาหรือว่าพ่อแม่เราที่แก่ตัวไปแล้วอะสวัสดิการแม่งคือคุณอายุ60คุณหาเงินไม่ได้แล้วแล้วคุณไม่ได้มีเงินเก็บเพราะว่าเป็นแรงงานมาทั้งชีวิตแต่ว่ารัฐบาลจ่ายให้คุณเดือนละ600ซึ่งกินไข่ต้มได้วันละ2ฟองอะไรเงี้ยคือถ้าคุณเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันผิดปกติอะมาช่วยกันพูดแล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่พูดแล้วเนาะแต่มันต้องมาช่วยกันสร้างอะเราพูดเลยนะว่าถ้าตอนนี้ยังเป็นแม่ค้าอยู่อะเราอาจจะเป็นแบบคนคนหนึ่งที่ก็อาจจะประสบความสำเร็จในอาชีพค้าขายเนาะเพราะว่าเราก็แบบทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราอะหยุดเลิกทำอาชีพเก่าเนาะแล้วเราก็จะอุทิศเวลาประมาณสักแบบ10
อ่าฮะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่า10 ปีแล้วมันดีนะ ก็พอแล้วเลิกเล่น สัก10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลองเปลี่ยนแปลงประเทศเนี้ยเรียกว่าอะไรนะเชื้อเชิญคนรุ่นใหม่คนรุ่นเราอะให้มาทวงประเทศคืนประเทศแบบที่เราอยากเห็นประเทศแบบที่มันมีอนาคต
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า